พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองค่ะได้รับเรื่องร้องเรียนจากแม่ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะอายุประมาณ สิบหก ปี คุณแม่มาร้องนะคะบอกว่าน้องเนี่ยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะหลอกนะแล้วถูกทำร้ายร่างกายสาหัสด้วย
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาค่ะในการกางสถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคือต้องบอกว่าพบเด็กตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ออนไลน์เนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างที่บอกนะคะปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คดี ผู้เสียหายที่เป็นเด็กและเยาวชนเนี่ยนะคะ สองร้อยสิบสาม ราย อันนี้ตกใจมากๆเลยเพราะว่าสถิติแบบนี้มันพุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของออนไลน์นั่นเองนะคะ
อืม ครับ
คือตอนนี้เนี่ยต้องแนะนำว่าผู้ปกครองต้องระวังภัยไซเบอร์ด้วยแล้วก็เตรียมพร้อมในการรับมือในวันเด็กในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้รับเรื่องร้องเรียนจากแม่ของผู้เสียหายค่ะเป็นกรณีบุตรชายวัย สิบหก ปีถูกขบวนการค้ามนุษย์หลอกลวงจากจังหวัดชลบุรีนะคะไปทำงานที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วก่อนจะถูกส่งข้ามแดนไปบังคับให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะโดยคนที่เป็นแม่เองเนี่ยนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลสุดสะเทือนใจค่ะบอกว่าลูกชายแอบติดต่อกลับมาแล้วก็แจ้งว่าถูกกักขังแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยการใช้ไม้เบสบอลทุบตีค่ะแล้วก็มีการช็อตด้วยไฟฟ้าด้วยนะคุณอั้น
ครับ
เนื่องจากว่าเขาทำยอดไม่ได้ตามเป้านั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับเรื่องเอาไว้เพื่อเร่งประสานการสืบสวนติดตามช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะเป็นคุณแม่ของน้องผู้เสียหายนะคะต้องบอกว่า คือคนที่เป็นแม่เนี่ยพอลูกโดนแบบนี้เนี่ยใจก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนแล้วนะ
ครับ
บางทีเนี่ยลูกบอกว่าจะไปทำงานหาสตุ้งสตางค์ทีนี้พอมาเจอแบบนี้คนเป็นแม่ก็อยู่ไม่ติดแล้วนะคะก็เห็นใจคุณแม่นะดูท่าทางคุณแม่เนี่ยคือน่าจะน้ำตาไหลด้วย
ครับ
นะคะตอนที่คุยกับทางด้านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ทีนี้ค่ะเอ่อเป็นที่มาในการกางสถิติออกมานะคะทางด้านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ค่ะท่านเปิดเผยสถิติที่น่ากังวลนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยมีคดีค้ามนุษย์เกิดขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คดีค่ะและพบว่ามีเด็กและเยาวชนตกเป็นผู้เสียหายถึง สองร้อยสิบสาม รายด้วยกันและกว่าครึ่งหนึ่งของคดีทั้งหมดนะคะประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คดีมาจากช่องทางออนไลน์ทั้งรูปแบบ call center และสแกมเมอร์ค่ะสะท้อนให้เห็นว่าภัยร้ายกำลังแฝงตัวมาในโลกโซเชียลมีเดียที่เด็กเข้าถึงได้ง่ายนั่นเองค่ะทางด้านของนายเอกลักษณ์หลุ่มชมแขนะคะหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาค่ะคือระบุด้วยนะคะว่าเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเด็กที่ถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์ในประเทศเพื่อนบ้านถึง สิบเก้า รายช่วยเหลือกลับมาได้ สิบสอง ราย แล้วก็ยังไม่ทราบชะตากรรมอีก เจ็ด รายด้วยกัน พร้อมกันนี้ค่ะ ในวันเด็กแห่งชาติที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ได้ฝากเตือนผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด โดยแนะนำให้ถ่ายรูปชุดที่สวมใส่ก่อนออกจากบ้าน และทำป้ายชื่อเบอร์โทรศัพท์พกติดตัวเด็กเอาไว้ด้วย เพื่อป้องกันเหตุพลัดหลงและภัยจากมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้ถึงแม้จะอยู่บ้านเองภัยร้ายมันก็คุกคามมาสู่บุตรหลานของท่านหรือว่าลูกของท่านแล้ว การที่เราเข้าไปบางทีเนี่ยอาจจะเข้าไปถามไถ่ลูกบ้าง
ครับ
บางทีเด็กๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเหมือนที่คุณอั้นบอกอะ ก้มดูแต่โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวเขาอาจจะมีงานที่ต้องทำที่โรงเรียนบ้าง
อืม
หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเล่นเกมไปด้วย แต่บางทีก็ต้องระมัดระวังเรื่องของภัยร้ายที่แอบแฝงตัวมาในโลกโซเชียลมีเดีย บางทีเด็กก็ไม่รู้ว่าถูกหลอกนะคะ บางคนเนี่ยอยากจะทำงาน อยากหาเงิน อยากมีรายได้พิเศษ แต่ปรากฏว่าพอคุยไปคุยมาเนี่ยถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเป็นสแกมเมอร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ
ครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับ มันมีอินโฟกราฟิกอยู่หน้าหนึ่งค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือบางทีเนี่ยแก๊งมิจฉาชีพหรือว่า
ค่ะ
คอลเซ็นเตอร์ ทักมาแค่ข้อความเดียวข้อความเดียวก็อาจจะทำให้เด็กหายได้นะครับ
อืม
แล้วก็อ้างว่านี่เลยนะฮะ งานสบายรายได้ดีไม่มีอยู่จริง
ค่ะ
เด็กหายเริ่มจากแชทเดียวเท่านั้น อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กแทบจะทุกคนมีโทรศัพท์มือถือนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะมีการนะฮะถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกได้นะครับ เพียงแค่แชทเดียวจริงๆ เด็กก็อาจจะสนใจ แล้วก็ใกล้วันเลือกตั้งผมเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับ เรื่องของนโยบายแต่ละพรรคการเมือง
ค่ะ
ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะศึกษากันได้นะครับว่านโยบายของพรรคไหนน่าสนใจเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
อืม
เราไปถึงการศึกษาด้วยนะครับ
ค่ะ
นโยบายด้านการศึกษาอันนี้ก็สำคัญ ถ้าเกิดว่าประเทศไทยสามารถยกระดับการศึกษาได้ดีกว่านี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีภูมิการ อ่า ภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะเอาตัวรอดจากภัยต่างๆนั่นเองครับ
ครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในวันนี้นะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ร่วมกับมูลนิธิกระจกเงานะครับที่อยากจะประชาสัมพันธ์ ให้กับพี่น้องประชาชน ใน ช่วงเทศกาล วันเด็กแห่งชาตินะครับว่าปัจจุบันนะครับภัยคนหายโดยเฉพาะเด็กนะครับ ถูกหลอกลวงหรือสูญหายเนี่ยยังมีอยู่นะครับและมีจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันจาก ภัยอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบ มีการหลอกลวงนะครับเด็กเยาวชน เข้าไป เป็นพนักงาน นะครับเข้าไปทำงาน ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำนวนมากนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยในวันนี้ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว เราได้ร่วมกันทำงานกับ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนถึงภาคเอกชน ดังเช่นมูลนิธิกระจกเงานะครับเป็นต้น โดยเรามีการจัดตั้งนะครับคณะ กรรมการ คนหายและศพนิรนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีทางท่าน ผู้บังคับการกองทะเบียนประวัติอาชญากรเป็นเลขา เรามีการจัดตั้ง ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มีท่านพลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีรบุตร เป็นผู้อำนวยการศูนย์ ในการปฏิบัติการเรื่องนี้นะครับเราพบว่าสถิติเรื่องเกี่ยวกับคดีค้ามนุษย์เนี่ย ในห้วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา มีสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คดี จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบหก ราย ช่วยเหลือผู้เสียหายได้ สามร้อยสิบเจ็ด ราย เมื่อจำแนกรูปแบบการกระทำความผิดนะครับพบว่าส่วนใหญ่เป็นคดีแสวงหาประโยชน์ทางเพศ จำนวน สองร้อยสี่สิบหก คดีครับ รองลงมาคือการบังคับใช้แรงงานจำนวน สามสิบสาม คดี ซึ่งในจำนวนนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดแรงงานเด็ก สิบห้า คดี และพบว่ามีผู้เสียหาย จากการค้ามนุษย์ในกลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยจำนวน สองร้อยสิบสาม รายโดยเฉพาะ การค้ามนุษย์ผ่านช่องทางออนไลน์ผ่านกระบวนการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์ มีจำนวนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คดี คิดแล้วเป็นสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของคดีทั้งหมดนะครับ ในเรื่องนี้นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เดินหน้าในการปราบปราม การค้ามนุษย์ โดยเฉพาะ การหลอกลวง เด็กเยาวชนหรือแรงงานคนไทย ไปทำงานที่สแกมเมอร์ โดยเสนอ เงินเดือน ผลประโยชน์จูงใจ ให้กับพี่น้องประชาชน แต่เมื่อไปถึงนะครับจะถูกบังคับใช้แรงงาน อย่างโหดร้ายทารุณ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวมาโดยตลอด จะมีการบังคับให้เซ็นสัญญาทาส ว่าท่านเป็นหนี้กับพวกบริษัทหรือแก๊งสแกมเมอร์ที่ท่านไปทำงานด้วย เรื่องนี้นะครับทางท่านผบตร ได้มอบหมายให้ทางศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประสานการปฏิบัติ โดยใกล้ชิด กับศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ที่ท่านพลเอกธนาชูวงศ์ ในฐานะผอ.ศูนย์ พี ซี ที ตร.ได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช เป็นผู้ขับเคลื่อนหลักในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอยืนยันนะครับว่าในเรื่องนี้เราจะเดินหน้าทำอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะน้องๆเด็กและเยาวชน อยากจะเตือนผู้ปกครองนะครับว่าท่านต้องใส่ใจในการใช้ โซเชียลในการเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตของน้องๆเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะครับ เชิญทาง โฆษกต่อครับ
ค่ะสำหรับสถานการณ์การ ข้อมูลเด็กหายนะคะมีข้อมูลที่น่าสนใจจากทางกองทะเบียนประวัติอาชญากรค่ะขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกยุทธพงศ์อินทรพงศ์ค่ะรองผู้บังคับการกองทะเบียนประวัติอาชญากรค่ะ
ครับจากข้อมูลนะครับ คนหายและศพนิรนามนะครับประจำ ตั้งแต่ห้าปีย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เนี่ยมีจำนวนสูงขึ้นถึง สองร้อยสิบเก้า รายนะครับ มันเพิ่มขึ้น จากปี หกสี่ และ หกห้า นะครับ จำนวนประมาณ สี่ เท่านะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ โดยทางเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับกรณีคนหายและศพนิรนามซึ่งสมัยก่อนนี้ตำรวจจะต้องรับแจ้ง รับแจ้งความ ให้หายไปก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่เดี๋ยวนี้กฎหมายแก้ใหม่แล้วนะครับว่าหายแล้วแจ้งได้เลยนะครับ ในการเตรียมตัวที่จะไปแจ้งก็ แจ้งได้ตั้งแต่ ทุก ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ตอนนี้เราก็ประสานกับกระทรวงยุติธรรมนะครับสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ สาธารณสุข นะครับก็ร่วมกัน อยู่ในแพลตฟอร์ม ซี เอ อาร์ นะครับ ไป search Google มาว่า ซี เอ อาร์ มันก็จะขึ้นนะครับ ทั้งมีทั้งคนหายและศพนิรนามนะครับ การแจ้งสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ยังเหมือนเดิมครับ หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับเกี่ยวกับคนหายนะครับศูนย์ประชาบดี แล้วก็มูลที่กระจกเงานะครับเราก็รวมกันไว้ในแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องทราบนะครับว่า ถ้าหายแล้วแจ้งได้เลยครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็เป็นการเตือนภัยนะคะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองและพี่น้องประชาชนค่ะโดยพลตำรวจตรีสุรพงษ์ไทยประเสริฐค่ะผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ครับกับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ที่ที่รักทุกท่านนะครับก็อย่างที่ แต่ละหน่วยงานได้พยายามจะประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นช่องทางในการได้รับซึ่งข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์นะครับในขณะเดียวกันทาง กองบัญชาการสอทเองก็ ดำเนินการในเรื่องการ ในเรื่องการนำข้อมูลเหล่านั้นมาปิดกั้นเพื่อ ลดช่องทางในการที่จะไปถึงไปถึงเหยื่อนะครับ ในสิ่งต่างๆที่ หน่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกัน ทำงานมาโดยตลอดเนี่ย นำไปสู่การปฏิบัติงานที่มีผลการดำเนินงาน ไม่น้อยทีเดียวแต่ก็ยังเห็นว่าอาจจะไม่สามารถสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนในทุกระดับได้นะครับวันนี้เองก็ในถือโอกาสในช่วงวันเด็กก็อยากจะขอความอนุเคราะห์หรือขอความร่วมมือพี่น้องสื่อมวลชนนะครับซึ่งจะช่วยเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ช่วยกันรณรงค์ในเรื่อง ของการ ป้องกันอาชญากรรมที่เกิดกับเด็กและสตรีนะครับในในห่วงวันเด็กนี้นะครับเบื้องต้นก็ต้องการจะให้สื่อสารไปยังผู้ปกครองและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะนอกเหนือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เพื่อจะได้รณรงค์ในการป้องกันและก็ปราบปรามให้ข้อมูลกับทาง ส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้ดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ผู้บังคับบัญชาได้ตั้งเป้าไว้นะครับในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถิติการรับแจ้งก็ดีหรือว่าข้อมูลที่จะมาสู่ ถังข้อมูลเพื่อนำไปใช้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับส่วนที่เรายังขาดอยู่ก็คือการสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชน คิดว่าวันนี้ก็คงจะสามารถที่จะ รณรงค์แล้วก็ สื่อสารไปให้มากที่สุดนะครับก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนจากสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็มีข้อมูลสถานการณ์คนหายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กและเยาวชนค่ะโดยองค์กรที่ทำหน้าที่ในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเอกลักษณ์หลุ่มชมแขค่ะหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาค่ะ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ การหายตัวไปของเด็กหนึ่งคนนะครับไม่ได้เป็นแค่สถิติในฐานข้อมูลครับแต่ว่าเป็นชีวิตแล้วก็เป็นความหวังเป็นแก้วตาดวงใจของคนในครอบครัว สถิติเด็กหายที่เพิ่มสูงขึ้นมาโดยตลอดนะครับย้ำถึงปัญหาที่เราจะต้องได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนจากทุกหน่วยงานแล้วก็จากภาคประชาสังคมนะครับในการปกป้องคุ้มครองเด็กนะครับโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับมูลนิธิกระจกเงาเราได้รับแจ้งเด็กหายทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบห้า รายนะครับเป็นเด็กหญิง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายแล้วก็เป็นเด็กชาย เก้าสิบหก รายนะครับโดยในจำนวนเด็กที่หายตัวไปเนี่ยเมื่อเจาะลึกลงรายละเอียดถึงสาเหตุแล้วเนี่ยพบว่าอันดับหนึ่งเลยเนี่ยเป็นกลุ่มเด็กที่สมัครใจหนีออกจากบ้านนะครับซึ่งสะท้อนภาวะปัญหาความเปราะบางของสถาบันครอบครัวสะท้อนปัญหาสิ่งเร้าสิ่งจูงใจจากภายนอกครอบครัวนะครับอันอาจจะมาสู่การที่เด็กเนี่ยตกไปเป็นอาชญากรเด็กตกไปเป็นผู้เสียหายจากการถูกค้ามนุษย์หรือชักจูงให้กระทำความผิดนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาอื่นๆตามมานะครับอย่างเช่นกรณีเด็กที่พลัดหลงสูญหายจากพัฒนาการทางสมองช้าปัญหาทางสุขภาพจิตหรือการพลัดหลง แล้วก็มีกรณีการลักพาตัวเด็กนะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับมีกรณีการลักพาตัวเด็กทั้งสิ้น แปด รายนะครับโดยสามารถช่วยเหลือกลับคืนสู่ครอบครัวได้ทุกรายนะครับโดยแบ่งเป็นเด็กหญิงสามรายแล้วก็เด็กชายห้ารายนะครับโดยสาเหตุในประเทศไทยนะครับที่มีการลักพาตัวเด็กเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าในความเชื่อหรือทัศนคติเดิมเนี่ยคนมักจะเชื่อว่าเด็กถูกลักพาตัวโดยแก๊งรถตู้นะครับจับไปตัดแขนตัดขาแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามูลนิธิกระจกเงาทำงานเรื่องติดตามคนหายมา ยี่สิบ ปีนะครับไม่พบขบวนการลักพาตัวเด็กโดยแก๊งรถตู้เลยนะครับแต่ว่าการลักพาตัวเด็กในประเทศไทยมีอยู่จริงนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก่อเหตุโดยผู้ก่อเหตุที่กระทำโดยลำพังเป็นปัจเจกไม่ได้เป็นกลุ่มแก๊งขบวนการนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่ล่อลวงเด็กไปเพื่อเอาเด็กไปเลี้ยงดูนะครับด้วยความที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางสุขภาพจิตมีวิถีชีวิตแบบเล่ร่อนขอทานนะครับก็ใช้ชีวิตในการพาเด็กไปเล่ร่อนขอทานไปแสวงหาผลประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็บางรายเนี่ยมีพฤติกรรมในการพาเด็กเพื่อไปกระทำทางเพศ นะครับคราวนี้ถ้าเรามาดูที่ช่วงอายุของเด็กที่หายออกจากบ้านมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำการเฝ้าระวังหรือว่าเตือนภัยเนี่ยจะพบว่าเด็กในช่วงวัย สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีจะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดนะครับกลุ่มช่วงวัยนี้จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับก็จะเป็นความเสี่ยงที่เด็กเริ่มเข้าสู่การเป็นวัยรุ่นเข้าสู่การใช้เทคโนโลยีนะครับเข้าสู่การสื่อสารต่างๆนะครับก็มีโอกาสที่เด็กจะไปรู้จักกับคนแปลกหน้าบุคคลภายนอกแล้วก็ถูกล่อลวงไปได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยกลุ่มเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบ ปีเนี่ยก็หายไปถึง สามสิบ รายนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีแนวโน้มในการถูกลักพาตัวนะครับ เมื่อพูดถึงปัญหาเด็กถูกลักพาตัวแล้วนะครับก็ต้องเรียนไปถึงวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับที่จะเป็นวันเด็กแห่งชาติการที่พ่อแม่จะพาบุตรหลานเนี่ยออกไปเที่ยวงานวันเด็กซึ่งมีผู้คนจำนวนมากนะครับก็อาจจะปะปนไปทั้งคนดีและคนไม่ดีสิ่งสำคัญเลยพ่อแม่จะต้องเตรียมการนะครับในการเฝ้าระวังบุตรหลานพลัดหลงสูญหายในงานสิ่งสำคัญเลยจะต้องมีการเตรียมการก่อนออกจากบ้านนะครับโดยให้พ่อแม่จดจำรูปพรรณสันฐานของลูกนะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือการ ถ่ายภาพลูกไว้ในโทรศัพท์มือถือนะครับจะได้จำได้ว่าลูกเนี่ย ใส่เสื้อผ้าสีอะไรลักษณะการแต่งกายเป็นอย่างไรนะครับเมื่อไปถึงภายในงานเอ่อเมื่อไปถึงภายในงานเนี่ยมีการทำป้ายชื่อให้เด็กนะครับติดตัวเอาไว้เพื่อเวลาพลัดหลงเด็กจะได้สามารถให้ข้อมูลกับผู้ที่ให้การช่วยเหลือได้นะครับรวมทั้งมีการนัดแนะนะครับว่าถ้าหากพลัดหลงแล้วจะไปเจอกันที่จุดไหนนะครับจุดที่เป็นร้านค้าจุดที่เป็นจุดประชาสัมพันธ์นะครับหรือแม้กระทั่งการติดตั้งทักษะแก่เด็กเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีบุคคลพาไปหรือว่าในสถานการณ์ที่มีคนพยายามที่จะเข้ามากระทำต่อตัวเด็กนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากมีการเกิดเหตุพลัดหลงภายในงานนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถติดตามหาตัวได้พบสามารถไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่ได้นะครับโดยไม่ต้องรอหายไปครบ ยี่สิบสี่ ชั่ว